สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเคราฤาษีนะคะ ซึ่งแม่นางก็ได้จากเพื่อนมานะคะ มันเก่าแล้วเขาจะทิ้งก็เลยขอเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ เราจะเอามาทำให้เป็นก้อนกลมๆย้อยแบบนี้นะคะ เอาไว้ประดับตกแต่งสวนที่บ้านนะคะ ยังช่วยฟอกอากาศแล้วก็ป้องกันฝุ่นละอองเล็กๆได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเคราที่แม่นางได้มานะคะ ก็จะเก่าๆโทรมๆแบบนี้ละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอามาทำให้เขาใหม่แล้วก็เนี่ยค่ะ เอาไว้ประดับตกแต่งที่บ้านของเราได้นะคะ วัสดุก็จะมีเคราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเอาเส้นที่มันดีๆนะคะ แล้วก็จะมีครีมตัดลวด แล้วก็ลวด ลวดอันนี้ก็จะเป็นลวดกันสนิมนะคะ เป็นลวดแบบอ่อนค่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นแม่นางก็จะตัดลวดก่อนนะคะ ส่วนความยาวของลวดนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปแขวนหรือว่าห้อยให้เขายาวหรือว่าสั้นก็สามารถตัดกะระยะเอานะคะ แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ นี่ใช้ครีมนะคะ ตัดได้เลยค่ะ ตัดไม่ยากนะคะ มันเป็นลวดแบบนิ่มค่ะ ได้มาแล้วแม่นางก็จะดัดนะคะ ในส่วนที่จะเอาไว้เกี่ยวกับเครานะคะ นี่ดัดตรงปลายนี่ค่ะ ดัดก็ไม่ยากนะคะ เอางอเข้ามาได้เลย ให้เขามีความหนานิดนึงค่ะตรงนี้ค่ะ ใช้ครีมบีบๆช่วยนะคะ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ เอาเกี่ยวไปเกี่ยวมาแบบนี้นะคะ เกี่ยวพันรอบอีกเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็งอไว้สำหรับเตรียมที่จะใส่เข้าค่ะ อันนี้เราก็ทำแบบง่ายๆนะคะ วันนี้แม่นางจะเอาทำใส่ลวดก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอามาทำใส่กับวัสดุเอามา ดี ไอ วาย แบบอื่นบ้างนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ก่อน ทีนี้มาเตรียมในส่วนของเครานะคะ ที่เห็นนี่ก็คือจะมีทั้งใบที่มันแห้งตายไปแล้วนะคะ กับใบที่มันยังดีๆอยู่เนี่ยค่ะ ยังเป็นเส้นๆอยู่เลยนะคะ เราจะดึงเอาตรงส่วนนี้ละค่ะ ที่ยังดีๆอยู่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ ส่วนใบที่แห้งก็ขยำออกได้เลยนะคะ ดึงออกได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูบๆเขาก็หลุดร่วงออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นเส้นแบบนี้ยังดีๆอยู่เลยค่ะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ เดี๋ยวจะเลือกแล้วก็ดึงออกมานะคะ ให้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ ที่เขายังมีใบแล้วก็มีต้นออกมาแบบนี้นะคะ เคราฤาษีหรือว่ามอสสเปนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพวกสับปะรดสีนะคะ นี่ ไม่ต้องใช้ดินเขาก็อยู่ได้นะคะ อาศัยการดูดความชื้นจากอากาศนะคะ เนี่ยค่ะ เราเอาไว้ยังไงเขาก็ไม่ตายนะคะ แต่ก็ต้องรดน้ำนะคะ รดน้ำแล้วก็ให้อาหาร เนี่ยค่ะ ที่เป็นน้ำฉีดพ่นใส่นะคะ แม่นางก็จะเอาพวกฮอร์โมนที่ทำไว้นี่นะคะ มาฉีด ให้เขาเสร็จแล้วเราเอามาม้วนนะคะ ได้มาแล้วเอามาม้วนใส่กับมือของเรานะคะ เนี่ยค่ะ นี่เอาม้วนใส่แบบนี้นะคะ นี่ค่อยๆทำม้วนไปให้ได้ก้อนที่เราต้องการนะคะ ชอบก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ม้วนใส่กับมือของเราแบบนี้เลยค่ะ ใส่นิ้วมือสามนิ้วนะคะ ม้วนใส่ไปได้เลย ดึงๆเอานะคะ ที่ดีๆก็ยังมีเยอะอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบที่มันแห้งแล้วมันก็จะหลุดออกมานะคะ เราเอามือลูบๆก็ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ นะคะ นี่ได้มาเริ่มจากก้อนใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ นี่เราเอาม้วนใส่ไปได้เลยค่ะ เขาก็จะงอกออกมานะคะ เราจะค่อยๆยาวออกไปนะคะ นี่ม้วนได้เลยค่ะ ได้มาแล้วนะ ก็เป็นก้อนที่พอดีนะคะ เพื่อนๆชอบใหญ่กว่านี้หรือว่าจะเอาเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ลอง ลองดูนะคะ แม่นางก็จะเอาก้อนประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ที่ทำใส่กระถางไม้ไว้ก็มีนะคะ อันนั้นก็เริ่มที่จะงอกออกมาเยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลวดเตรียมไว้แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เราใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ขดออกมาล็อกไว้นะคะ นะคะ ขดออกมาเกี่ยวอีกด้านหนึ่งแล้วก็ล็อกใส่แค่นี้เองนะคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ ใส่เข้าไปง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเราใส่เข้าไปแล้วเราก็หาบีบล็อกไว้ เนี่ยค่ะ ก้อนของเคราฤาษีก็จะอยู่ในขดลวดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลวดที่สามารถดัดไปมาได้นะคะ ได้แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่ม เราเลี้ยงไปเรื่อยๆ เขาก็จะงอกออกมาเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ เราจะเอาไปห้อยหรือเอาไปแขวนไว้ตามต้นไม้ค่ะ หรือว่าที่ที่เราเตรียมไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า นี่ค่ะ ส่วนตรงปลายตรงนี้เราก็งอเพื่อที่จะเอาไว้เกาะนะคะ เกาะเกี่ยวกับกิ่งไม้ค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ห้อยไว้แขวนได้เลยนะคะ นี่ก็จะได้ออกมาแบบนี้ อันนี้แม่นางทำใส่กับกระถางไม้นะคะ พอดีมันมีกระถางไม้อยู่ก็เลยเอามาใส่ไว้เนี่ยค่ะเพื่อนๆใส่ไว้แบบนี้ เราก็ฉีดน้ำใส่ให้เขารดน้ำให้เขานะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เขาก็จะอยู่ได้แล้วนะคะ อาศัยความชื้นในอากาศก็อยู่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะทำได้ง่ายๆ พอเสร็จแล้วก็เอาฟอกกี้นะคะ ฉีดให้เขาหรือว่าจะเอาสายยางทำเป็นละอองฝอยเล็กๆ ฉีดใส่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ได้มาแล้ว เพื่อนๆมีวัสดุอะไรที่จะเอามาใส่ก็ได้ค่ะ ฉีดน้ำใส่แบบนี้นะคะ ให้เขามีความชุ่มชื้นค่ะ เขาจะอาศัยการ กินน้ำแบบนี้ละค่ะ อาศัยความชื้นแบบนี้ก็อยู่ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเอาใส่ดิน เหมือนกับพืชชนิดอื่นๆก็โตได้เหมือนกันค่ะ เขาก็จะยาวลงไปเรื่อยๆนะคะ แตกใบออกมาเป็นกอเล็กๆค่ะ งอกออกมาเรื่อยๆ ยาวลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ฉีดใส่ ต้นไหนที่เก่าแล้วนี่ค่ะ เราก็ดึงออกมาได้นะคะ เตรียมหาวัสดุสวยๆ น่ารักน่ารักมาใส่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงได้ไม่ยากค่ะ ถ้ามันออกมาเยอะๆ เราจะเอามาขยายเพิ่มก็ได้นะคะ เราดึงดึงออกมาแล้วเราก็เอามาขยายเพิ่ม พอเขาออกมายาวก็สามารถที่จะ เนี่ยค่ะ เอาเข้าไปขยายใส่ อุปกรณ์น่ารักน่ารักใส่กับวัสดุอย่างอื่นก็ได้ค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ เคราฤาษีเอาไว้ฟอกอากาศเอาไว้ประดับที่บ้านน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เคราฤาษีเก่าๆก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราเอามาทำแบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆเอามาฟื้นฟูเข้าใหม่ได้นะคะ นี่เลยค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการประกอบอาชีพทุกอย่างเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ